สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะเป็นการรีวิวนะครับกุนซือฟ้ารุ้ง Gen หนึ่ง จูกัดเหลียง
หากฮั่นขัดแย้งกันเอง หวังเหย่ก็จะไม่สงบสุข
นี่นะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดใช้นะครับ จะเห็นว่าจูกัดเหลียงนะครับคู่กับจิวยี่นะครับ เราก็จะทำการไปติดตั้งกุนซือนะครับก็จะเอากุนซือกาเซียงออกแล้วก็จะเอาจูกัดเหลียงแทนนะครับ
อันคำว่าวีรบุรุษ คือคนที่กล้ายืนหยัดเพื่อคนอื่น
นี่นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นจูกัดเหลียงเลยนะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนแล้วนะครับเราก็ทำการรีบอร์นนะครับกุนซือที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับเพื่อที่เราจะเอามาอัพนะครับให้กับกุนซือตัวใหม่นะครับ
สามารถช่วยแผ่นดินสงบสุขได้ มีเพียงแค่พี่ชายข้าเท่านั้น
ก็จะได้ทรัพยากรคืนนะครับเอาไปอัพให้กับตัวใหม่นะครับ ก็ไปที่กุนซือนะครับแล้วก็ฝึกฝนให้เต็มเลยนะครับ ก็จะเต็มแล้วนะครับในขั้นที่แปดนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูข้อมูล skill ต่างๆนะครับของกุนซือกันดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น status พื้นฐานที่เราจะได้รับนะครับก็จะเป็นทั้งหมด เอช พี นะครับบวก หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสอง เอ็ม นะครับทั้งหมดโจมตีนะครับ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ เค ทั้งหมดป้องกันกายนะครับ สี่พันสองร้อยห้าจุดสอง เค นะครับแล้วก็ทั้งหมดป้องกันเวทนะครับ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เค ต่อมานะครับก็มาดูในส่วนของ skill นะครับ skill อันแรกนั้นครับก็จะเป็น skill โจมตีทั่วไปนะครับภูมิปัญญาจะทำ damage แผนการนะครับอาญาสวรรค์ใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระดับฟ้ารุ้งนี้นะครับก็จะมีคำว่าอาญาสวรรค์นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และ skill ต่อไปนะครับก็เป็น skill ของกุนซือนะครับเคลื่อนดาราแปดทิศ เราไปดูตัวอย่างการออก skill กันก่อนนะครับ จะทำ damage แผนการอาญาสวรรค์นะครับใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะทำการลบนะครับแผนการของแม่ทัพคุณภาพต่ำกว่าแดงรุ้งนะครับศัตรูหนึ่งรายแบบสุ่ม ในที่นี้นะครับก็น่าจะหมายความว่าจะทำการลบแผนการของกุนซือนะครับกุนซือที่มีคุณภาพต่ำกว่าแดงรุ้งก็คือคุณภาพรุ้งนะครับจะโดนลบค่าแผนการออกนะครับและจะทำการเสริมนะครับอาญาสวรรค์แผดเผานะครับใส่ให้ฝ่ายศัตรูหนึ่งรายแบบสุ่มนะครับต่อเนื่องสองรอบ เรามาดูความหมายของอาญาสวรรค์แผดเผากันก่อนนะครับในทุกรอบนะครับจะทำให้ผู้ใช้นะครับมีพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ damage อาญาสวรรค์แผดเผาจะมองข้ามการป้องกันนะครับไม่สามารถลบล้างได้และ damage สีแดงรุ้งก็คือคุณภาพแดงรุ้งนะครับและคุณภาพต่ำกว่านั้นจะทำให้ เอช พี โล่และ damage นะครับไม่สามารถฟื้นคืนได้ ในที่นี้นะครับก็จะหมายความว่านะครับเมื่อศัตรูนะครับที่ติดอาญาสวรรค์แผดเผาซึ่งจะมีฝ่ายศัตรูหนึ่งตัวนะครับเมื่อมีผู้โจมตีศัตรูตัวนี้นะครับก็จะได้รับพลังโจมตีนะครับ สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดจาก damage อาญาสวรรค์แผดเผานะครับจะมองข้ามป้องกันนะครับและไม่สามารถลบล้างได้นะครับและ damage ที่ทำนั้นนะครับหากเป็น damage สีแดงรุ้งและคุณภาพที่ต่ำกว่านั้นนะครับศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรู เอช พี นะครับโล่ป้องกันและ damage นะครับไม่สามารถฟื้นคืนได้นะครับและยังไม่หมดนะครับก็จะทำการเพิ่มอัตรา critical อาญาสวรรค์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดนะครับต่อเนื่องสองรอบและเมื่อแม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดออก turn ในครั้งถัดไปนะครับจะทำการสร้าง damage อาญาสวรรค์เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับใส่ฝ่ายศัตรูหนึ่งรายแบบสุ่มและนี่นะครับก็จะเป็น skill ของกุนซือนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น skill passive นะครับก็จะทำให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดนะครับที่ลงสู้ป้องกันนะครับจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะปลดล็อกตอนหนึ่งดาวนะครับ สำหรับ skill passive อันต่อมานะครับก็จะทำให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดนะครับที่ลงสู้ เอช พี นะครับจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะปลดล็อกตอนสองดาว และ skill passive อันต่อมาก็จะทำให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดนะครับที่ลงสู้โจมตีนะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะปลดล็อกตอนสามดาว และ skill passive อันต่อมานะครับก็จะเป็นทำให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดที่ลงสู้นะครับจะลด damage ปรมาจารย์บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะปลดล็อกตอนสี่ดาว และ passive อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทำให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดนะครับที่ลงสู้จะเพิ่ม damage ปรมาจารย์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะปลดล็อกตอนห้าดาวนะครับ และในส่วนด้านล่างอันต่อมานะครับก็จะเป็นยุทธวิธีนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลทหารกุนซือนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับแม่ทัพแต่ละรายนะครับจะดูด damage เท่ากับ damage ของค่า เอช พี สูงสุดของตัวเอง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ยี่สิบ รอบนะครับอ่านไม่ผิดนะครับ ยี่สิบ รอบนานมากเลยนะครับและเมื่อเอฟเฟกต์ของตัวเองหมดลงนะครับก็จะยืมเอฟเฟกต์การดูดซับของเพื่อนร่วมทีมนะครับเมื่อมีเอฟเฟกต์นี้นะครับหากได้รับ damage ระดับต่ำกว่าแดงรุ้งจะสามารถลด damage นะครับเพิ่มขึ้นได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสามารถดูดซับ damage ได้นะครับก็จะเป็นการทำให้เราได้รับ damage เบาลงนะครับและเมื่อเอฟเฟกต์นั้นนะครับหมดลงไปนะครับก็สามารถไปยืมของเพื่อนเพื่อมาดูดซับเป็นของตัวเองได้ด้วยนะครับและเมื่อเอฟเฟกต์นี้นะครับและเมื่อเราได้รับ damage ต่ำกว่าแดงรุ้งนะครับก็จะสามารถลด damage ได้เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเราจะสามารถใช้ได้นะครับตอนเราปลดล็อกสามดาวแล้วนะครับ เรามาดูอันที่ปลดล็อกตอนห้าดาวกันนะครับก็จะเป็นการอัปเดตความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนอันนี้นะครับก็จะอัปเดตเป็นการดูดซับ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าระดับต่ำกว่าแดงรุ้งนะครับก็จะสามารถลด damage ได้เพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่หอทะลุเมคากันนะครับก็จะเป็นแบบภาพที่เราได้เปิดใช้แล้วนะครับ ซึ่งกุนซือจูกัดเหลียงนะครับก็จะบวกกับกุนซือจิวยี่นะครับ ซึ่งกุนซือจิวยี่นั้นนะครับก็ยังไม่มานะครับก็คงจะอีกนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ spoil ให้นิดนึงนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างการออก skill นะครับ ก็จะเป็นการเอาเรือพุ่งชนนะครับ จะเห็นว่า damage แผนการอาญาสวรรค์นะครับ สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าแรงกว่าจูกัดอีกนะครับ เราก็ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับไว้มาเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ และต่อมานะครับเรามาดูสิทธิพิเศษนะครับในการที่เราเปิดใช้นะครับ ในส่วนของลกเอียงเปลี่ยนแปลงนะครับวงล้อนำโชคตอบคำถามนำโชคนะครับเป่ายิงฉุบนำโชครางวัลนะครับก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ว่าลกเอียงเปลี่ยนแปลงคืออะไรนะครับก็ลองกดไปที่โหมดนี้ดูนะครับ เขาก็จะนำพามาที่ลกเอียงเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นการเดินเปิดแผนที่นะครับและก็เก็บทรัพยากรต่างๆนะครับ และเมื่อเราทำในโหมดนี้จนครบนะครับก็คือทำกิจประจำวันจนครบเลยนะครับก็จะได้รับนะครับแม่ทัพที่ลงสู้ทั้งหมดนะครับพลังป้องกันจะบวก หนึ่งร้อย เค นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมทำไปได้แค่ สองหมื่นห้าพัน เค นะครับก็ต้องทำทุกวันนะครับให้ครบ หนึ่งร้อย เค นะครับเราก็จะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของตัวกุนซือจูกัดเหลียงนะครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับเราไปดูการต่อสู้ในดันเจี้ยนดูนะครับ
คนที่มีสิทธิ์สืบทอดบัลลังก์ต้องเป็นข้าเท่านั้น
เดี๋ยวผมก็จะขอตัดนะครับไปในส่วนของตอนที่กุนซือออก skill เลยแล้วกันนะครับ เมื่อจูกัดเหลียงนะครับทำการ skill กุนซือออกไปนะครับก็จะทำอาญาสวรรค์แผดเผาใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ และก็จะทำให้แม่ทัพฝ่ายเราทั้งหมดนะครับได้รับพลังโจมตีด้วยนะครับ เราก็จะมาดูสถานะของศัตรูนะครับว่าติดเอฟเฟกต์นี้แล้วจะโดนอะไรบ้างนะครับ ศัตรูนั้นครับจะได้รับเปลวไฟสวรรค์นะครับ อาญาสวรรค์ได้รับ damage เผาไหม้จะมองข้ามป้องกันและไม่สามารถลบได้นะครับก็จะเป็น damage ของการเผาไหม้นะครับ สรุปแล้วนะครับกุนซือจูกัดเหลียงนั้นนะครับก็จะมีความสามารถในการลบค่าแผนการของกุนซือในระดับต่ำกว่าแดงรุ้งนะครับและจะทำการเสริมอาญาสวรรค์แผดเผาให้กับศัตรูหนึ่งรายศัตรูนั้นครับจะโดน damage แผดเผาและโดนแบบมองข้ามป้องกันไม่สามารถลบได้นะครับแถมยังสามารถเพิ่ม critical อาญาสวรรค์ให้กับทีมของเราทุกคนนะครับพร้อมทั้งนะครับแม่ทัพในฝ่ายของตนทั้งหมดในการออก turn ครั้งถัดไปนะครับก็จะได้รับ
พิชิตทุกโจมตี
damage เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ความสามารถทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ
ดาบอยู่ในมือ
ก็จะเป็นกุนซือฟ้ารุ้งตัวแรกนะครับที่เรานั้นนะครับก็ควรจะหามาติดไว้ในทีมนะครับ
ใต้ล่าสีข้า
ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ได้โปรดทำการกดไลค์กด sub นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะครับ ก็เอาไว้มาพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านั้นจะเป็นอะไรนะครับรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กับดักทำลายล้าง